240
The fuck 240หรือ140 bro
140ตีไอติม
โอ้ my god
<laughs> Yeah ตีติม ถ้าอยาก skip ก็ไปตี
ทำไมมันไอ้นี่มันตีน้อยจังวะไอ้พาลาดินอะ
ตีน้อยยังไงมึงใช้ผิด skill เปล่า
เออกูไปใช้ skill ที่มันในนี่แน่เลย
มึงไปใช้ blast หรือเปล่า
ที่มันลดไอ้นี่ปะ
ที่มัน ใช่มึงใช้รถในจำนวนยิงตีบอสอะ
ต้องห้ามใช้อะไรอ่ะ
มึงต้องใช้ skill ปกติดิมึงอย่าไปใช้ blast
เออปกติ ใช้
มึงดีวา
โอเคเซช <laughs> ไม่ได้คุณซีนเราต้องแบกด้วยตัวเองคุณ
กูต้องใช้ อะไรอ่ะ
อ่ามันชื่อดีวายอะไรอย่างคลาสสี่อะ
เราต้องช่วยกันยิง ผมยิงคนเดียวไม่ไหว
อืมดีวายชาร์จปะ
เราต้องเอา damage คนอื่นมาเติม
ดีวายชาร์จ
แล้วมันจะมีค่าหนึ่งที่มันกดแล้วมันทุบแล้วมันครึ่งแมปอะ ใช้สนะสลับ
ดีวายชาร์จกับเฮเว่นแฮมเมอร์ใช้สอง skill
เออนั่นแหละ
ไหวชิว
No way
ดีวายชาร์จกับอ๋อ
ทำไมแท็กมันดูโหดจังวะเจทั้งที่มันไม่ได้ทำอะไรเลยอะสงสัยเป็นที่ตัวแน่เลย
เทียบโค้งเป็นไรโค้งเป็นไรพี่
อ๋อมันเป็นหนูไอ้เจ
โอ้ยเป็นไร
ว้าว ดูดิโอ้โหตัวไม่งยังโหดเลยว่ะ
ตัวนี้ไม่ดีแต่มาดีกว่าเยอะใช่ใช่ใช่นี่
จริงจริงจริงหนู
ของโลก
อวยอวย
ตัวนี้เก่งเลยนะแต่จะมาเก่งกว่า
จะมาเหรอน่าจะตายแหละ0.5 วิแรกปะ อะ
อะ
ผมเป่าหมิ่นนะผมเป่าหมิ่น
ก็จริง ก็จริงอันนี้ไม่เถียง
แหม คุณนำมา ว่างคุยเชียร์
<laughs>
นี่เมื่อกี้แบบเออเอ
นี่ เฮ้ยทำเหี้ยอะไรวะเออ
อมาสิทีม <chuckles> ร้องอย่างหมาไอ้เหี้ย
เอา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 
อะหมายถึงไอ้แท้งตัวเมื่อกี้เจอเจร้องอย่างหมาใช่ใช่
ร้องเอ๋เอ๋
โอ้โอ้โอ้จะตายครับ อืม
ไอ้เจจะบ่นทำไมอะ ตายแล้วก็บ่น
นี่ไงไปก่อนเลย
อ้าว GG well played ซะแล้ว
อ่าฝั่งนู้นเหรอ
อ้าวยอมแล้ว
ยอมแล้วเหรอ
<laughs>
อย่าพึ่งหนูยังไม่ยอมเฮ้ยหนูจะมา
เจอออร่า
ไป
บล็อกกูบล็อกดิบล็อกกูบล็อกดิบล็อกก่อน
เจอออร่าพี่เจไปใครไหวอะ
เออ ครับ ไอ้ด็อกเตอร์เขาแบกด็อกเตอร์เขาแบกไอ้
อ๋อ
ไม่ใช่ฮานบินแต่เป็นฮัสบิน
Hazbin Hotel ไง bro
ฮัสบินไอดอล
มันทำไปได้ยังไงวะ
เออเขายิงแล้วเขาฉีกให้ไงไอ้เชี่ยมันโยน ไอ้เหี้ยมันแกล้งกู
โอ้ โหชิบหายเลย
ไอ้เจ๊โหพลาดแค่เนี้ย
โคตรเง่าเลย โอ้โห
พลาดเนี่ยอันนี้คือพลาดเองนะ
ใจเขาแล้ว อันนี้คืออันนี้ก็เห็นเต็มตาว่าเขาแกล้งมึงอะ
ไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เกนจิกับไอ้นี่ มึงโดนกูแน่ มึงโดนกูแน่
เออ
เกนจิวิโด
อ๋อเขาบอกว่าใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งไปแท้งดู
เออแบบให้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวไงเออ
เปลี่ยนตัวก่อน ดูเชิงโอ้โห
ไอ้เหี้ยทำมาเป็นโยนเกมเมื่อกี้ยังแพ้อยู่เลย เกมเมื่อกี้ชนะด้วยว่าเลย
จริงครับคุณ
โยนพี่เจอย่างงี้ได้ไงไม่ถูกต้องตักเตือนนะครับ
ตักเตือนนะครับ
คุณล้อเล่นกับระบบเดี๋ยวก็เจอพี่เจถูใส่หรอก
วิโด มาทำให้อะไรครับไปครับ
เออเออตักเตือนครับ ไปเดินใหม่ครับ เออ พี่เจแม่งแบบเหมือนสายลมว่ะ
จริงครับ
แสงแดดของเราวะ
บล็อกฮิวแล้วครับบล็อกฮิวแล้วครับ
พี่เจแม่งแบบเหมือนแบบแสงแดดยามเย็นอะ
รีเปอร์
เหี้ย ลมพัดเย็นแบบอบอุ่น
ไม่เป็นไรคุณซินชิวๆขำๆ
เออ ขำๆตั้งแต่เมื่อกี้แบบกดปุ่ม
ขำๆ
report แบบ 2.5 วิ
ขำๆขำๆอย่างเงี้ยครับ
ขำๆอยู่
อืออือ
<chuckles> ขำๆแต่กด avoid นะ โถ่เอ๊ยเอา
ขำๆครับ
Reaper มากูจะฆ่าพี่เจได้เหรอ
จริงครับ
เอา Reaper มาสัก10ตัวไป
เฮ้ย อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
นี่นี่เย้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 
เย้เย้
สองหนึ่งไม่ถือว่าลงเย้เย้ <chuckles> ไม่ชอบความพยายาม
ไปครับไป
ของเขา เออพี่เจแม่ง jiggle like a balls
ขอฮิวหน่อยครับพี่ไมล่าครับ ขอบคุณครับ
นะครับพี่ชาย
วันอันติอันติครับ ไปครับ
ไอพี
สีปวดตาจริงครับเกมนี้แบบฟุ้งมาก
บอดาบอ
คำนวณยังไงวะดาบมันบอกว่า average stage 4มันตันที่เท่าไหร่
เอ๊ะ
สมมติว่าดาบอะ attack speed เราจะดูเท่าไหร่มันบอก stage 4
อะไรนะไอ้มะเร็งอะเหรอ
ร้านไหนอะ
เหี้ยสุดท้าย
ไอ
เล่นตัวอะไร
แล้วไอ้เหี้ย
เล่นพาลาดินมันใช้ดาบอยู่อะ
เล่น Paladin ใช้ดาบสองมือใช่ไหม
เออ
อ๋อ
ก็คือต้องมีไอ inner แล้วก็ยาเขียวแล้วก็ Free Infusion
อืม
พาลาดินเขาใช้อะไรกันค้อน
คอน
กับโล่ปะ
อย่า
No just คอน
ค้อนสองมือปะ
Yeah Follow มันเซิร์ฟปกติ
ไม่แต่ว่าไอ้ reboot อะอะไรก็ไอ้นี่ได้ไม่ใช่หรอ อะไรก็ max cap ได้ปะ
ใช่มันเหมือนมันเพิ่มมาให้อันหนึ่ง
ใช่ไงแต่ว่าตัวคูณมันน้อยไงถ้าใช้มือเดียวอะ
อืม หาไม่เจอดิเฟนเซเลียดาบอะ
แต่ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีก็ได้ไอ
อืมติด้ชิบหายละ
เออ damage ไม่ต่างกันเยอะแค่มัน
เกนจิไล่เกนจิ
จะรำคาญ
เอาด้วยฟ้าฟู่
เราด้วยฮาฟู
ที่เจชัดบอกว่าสีแสบตา
ใช่ครับ
เล่นเป็นขาวดำแทนได้ไหมครับ
พี่เจเปลี่ยนให้หน่อย
ขาวดำเหรอไฮโลเพย์เหรอ
<chuckles>
สวัสดีครับลูกพี่
อืมนี่ระเบิดนะครับ
สรุปตอนนี้กลายเป็นฉายาหลอนสปอร์ตแล้วเหรอ
เออเฮโลหลอนสควอดแน่นอน
<laughs>
เหี้ย
แย่แล
กู้จะไม่ไหวแล้ววะเหี้ยนอนดีกว่ากู
ว เฮ้ยอย่าเพิ่งนอน เฮ้ยเจทำน้อง
เหี้ย นี่3 วันนอนรวมกัน10 ชั่วโมงเองวะเนี่ยไอ้สัสกู
เฮ้ยชิวคนเรานอนทีเดียวพอ
จริงนอนตอนตายไอ้
ตอนง่วงตอนง่วงตอน อยู่กับเจก่อนรอเจผมยาวก่อนเข้าไป
ไหลตายอ่ะ
รอเจผมยาวค่อยไป
โอ้โห
เฮ้ย คุณแปลกๆอะเนี่ยคุณอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมก็อยากให้เพื่อนอยู่นานไง
ใช่ อยู่คุณเห็นอะไรไหมครับ
เอ๊ะ
<coughs>
มึงเห็นข่าวว่าที่เขาเผาแบบเผาป่ากันอ่ะมันต้นไม้มันจะงอกขึ้นอ่ะ
เฮ้ย
อ่า
มึงลองเผาหัวมึงดิเผื่อ
ต่อหน้าดินเหรอ
ให้ลองกูจุดเลยเหรอ
เออ <chuckles>
เฮ้ยผมเปล่าผมก็ผมไม่ต่างกับมันหรอก
จริง เดี๋ยวกูจะตบให้หายไปหมดนะผมอะ
อืม
อืมไปเจอน้องยำยำ กะเกาแตก
เราแต่ <laughs>
ว่า
ยำยำนมนมแล้วเกาแตส
เจอเกาแตสอะใครจะเล่นนะครับคุณ
<laughs>
ดูก่อนตัวอะไร
หนูแล้วมันทำไมครับ
อยู่กับเพื่อนดีไหมดีแหละ
อยู่เพื่อทำไมอยู่คนเดียวดิ
เนี่ยแต่ตอนมันแปลงร่างแม่งโคตรโหด
ใช่แต่มันโหดครั้งห้านะตอนไม่แปลงร่าง
เนี่ยสี่ยังเก็บเวลมันเลยปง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 ปังปง แต่
จริง
ช้าจัด
มันแคบอะต้องคาห้าถึงจะกว้างอะ
ไม่รู้ว่าเฮียเล่นอาร์คเล่นพาลาดินง่ายกว่าป่ะ
เออ
โง่ดีอะ เล่นตัวแบบง่ายๆเกรียน
แต่ครับผมโหดอยู่ ผมโหด
ๆต้องมาเมเนจเปลี่ยนร่างกลับแล้วก็กากละตอนเปลี่ยนร่างอะ
เอ้า เกาแตสลอยผมเขาเปลี่ยนตัวแล้วอะ
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
เขาไม่เปลี่ยนตัวเหรอเขาเอาซาเลียมาเจอหมูอะเหรอ
อืม
มันสองนัดตายไม่ใช่เหรอ
โอ้โหโอ้โหเมอร์ซี่ แรงแรง
เออเออ
โอ้โห
เจเล่นคนเดียวครับเล่นไม่ครบเจแล้ว
ตู้หู
พี่ไม่เล่นหรอ
ครับผมเล่นคนเดียวครับ
เล่นไม่ครบเจแล้วเพราะว่าเจไม่ทำแลกแต้มตัวละครมา
เออจริง
เขาบอกว่ารอผมผมยาวก่อนนะ
อ้าว อ้าวกูกลายเป็นคนบูลลี่ซะแล้ว
อืมจริง ก็บอกว่ากูถ่ายละครอยู่
เฮ้ย
เออ
character เหรอ
กอไผ่เดอะซีรีส์อ่ะ
เอาเลยบ๊อบหรือซูเจ
อืมบ๊อบขี้อะไรเออเออ อ้าว
ทำไมคุณเจดุยังวะ
จริง
อ้าวแหมเล่นเกมนี้มันก็แบบอาการออกอะเออ
เฮ้ยเขาว่าหัว
เอาดิฟดิฟเออ
นี่นี่นี่
นี่
แต่เลยได้ก่อนนะนี่นี่
อืมแม่นเกิน
คือแบบเจมีโกนอะไรเขาบอกกันปะ
อุ้ย
อืม
เดี๋ยวพูดอย่างนี้ดิคุณผมตายเลย
เอ้ยบอกว่าพี่ไผ่พี่กอไผ่เปลี่ยนไป
อุ้ยเชียร์วิดีโอชิบหายแล้ว respect วิดีโอ
จริงๆอะ
respect
ไม่จริงอ่ะ
วิดีโอ
กลัวไหมวะ
กูเลยต้องไม่กลัว
โอ้ดีเชี่ยหัวขาดนะเว้ย
ได้บอกกูกลัว มันก็อยู่นอกระยะให้มันวันช็อตนะ
หัวมึง <laughs> หัวมึงไม่ใช่หัวกู
เนี่ยกูก็ว่างั้นอะ
จริง
วิดีโออยู่นู่นวิดีโออยู่นู่น
เหลือเหลือเลเวล1ถึง141อีกหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18
เดี๋ยวก็ถามว่าเจไผ่เป็นก็จริงเหรอ เจเป็นน้องเอเลเว่น
18 ตัว
ผมไม่เคยดูอะดิตัวไหนอะหวะ
นางเอกที่หัวโล้นเลย เจต้องใช้พลังจิตเหรอเลยต้องโกนหัว
โอเคโอเค จัดไป เฮ้ยพีเดี๋ยวเขาโพสต์ส่งให้ดูมึงเห็นยังคนเมื่อวานอะโฟ
เห็นแล้วกูดูแล้วเจ
เออโฟคิงอะโฟคิงฮอร์โมน yes sir อุ้ยเชียร์วิดีโอ
ที่เหลือ 18ตัวเล่นกี่เดือน
แล้วบอกเอง
เวลหนึ่ง
เวลจากเวลหนึ่งเหรอ
141
เวลหนึ่งเวล11กี่วัน
อ่ะอุ้ยเราชนะอู้
กี่เดือนดีกว่า
ยิงมาเลยปิ้ว
เดือนกว่ามั้ง
สวยครับ
ถ้าขยันหน่อย
นางเอก Stranger Things โอ้โหคุณไม่ให้ผมเป็นพี่ไผ่บ้างเหรอ เฮ้ย อ๋อสัตว์สายไฟนึกว่าสายเมอร์ซี่หลอนละกู
มันโดนตัวไหนวะเจฮะ
โดนตัวไหนมาไม่รู้
ส้มระแวงแดงหลอนนะเว้ยมึงรู้ปะเนี่ย
อ๋อกูโยนนี่กูโยนขอโทษทีม โดนฟ้องนะครับ
อ้าว ตักเลยนะครับ
เอาเล่นดีไม่มีเพื่อนอะ
เหงียพูดได้ดียังฟาร์มอยู่นะครับ
ฟาร์มอยู่อ่ะมันติดอะเมเปิลอะ มันเลิกไม่ได้อ่ะครับน้อง
โอ้โหหัวกูขาด จริงครับคุณ
ๆเด็กมันหลอกอ่ะครับน้อง
แย่เจ เจเป็นคนมากเลยแย่แย่แย่เมอร์ซี่บินก็เอาไม่อยู่นะ
ๆแย่แย่
ไปก่อนเลยครับ
นี่นี่
นี่
อย่าลืมฝากช่องให้เจเขาได้มาด่าถูกช่อง
ต้องไหนครับ
เขาได้กด report ถูก
พีก กูพีก กูพีก กูพีกกู พีก
ผมตื่น 5 ทุ่มอะ
Respect Widow my ass brother
พี่กูพีก
เออใช่เจ ถ้าเป็นเวนเจอร์มึงไปอยู่บ้านแล้วเอาจริง
อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันอยู่ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ย
เก่งเกินคุณเจชนะแล้ว
ตายไป อุ้ยชุบเชี่ย
ไม่ตีรอเลยอะเจ
โอ้ยแม่นเกินแม่นเกินไอ้บอทไอ้บอทไอ้บอท
ดูความคมดูความคมไง
ไอ้บอท
ไง
มึงเนี่ยแหละเมอร์ซี่อืม
เป็นตัวเหรอ
<laughs> ไอ้เชี่ยนี่ก็นานเหลือเกิน วันนี้ ผมกดออกถ้าผมเล่นนะคุณเจ ผมกดออกกดออกอะไร
เนี่ยกดกับเจไง
อ๋อ นี่ไงตังมันพาไป คลิกเพย์แล้วก็ทิ้งนะ ทิ้งอะครับ
เจบ่นอะไรวะ
เอ้ากูคุยกับแชทกูไม่คุยกับมึง
เอ
เฮ้ยดูดิโอ้
เออ
า
ยทิ้งเพื่อนซะแล้ว
จริง
เกมเมอร์เบอร์ใหญ่ซะแล้ว